ไปเราไปดูกัน วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าวันคริสต์มาสนะครับ ที่บ้านของ เดอะร็อค
เราต้องเปิดเพลงคริสต์มาสด้วยเดี๋ยวมามาเพลงคริสต์มาส
ไปเดินไปเร็ว เอาเดินไปดิลูก ไป เอาไป
จับหัว แม่จ๋า
นี่ครับข้างหน้า เหมือนเดิมไม่มีอะไร
ไหนนี่เหรอ มาแล้ว
ไหน
ไปก่อน
เต็มเลย
เฮ้ยขี้โม่ไหนเฮ
นั่นไง้เต็มเลย
ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
สเก็ตบอร์ดก็มาครับสเก็ตบอร์ดก็มาครับ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ของพี่หนูอยากได้อ่ะ
หันมาหันมาขอบคุณซานตาคลอสก่อนเร็วแล้วหันมาขอบคุณหันมานี่
โอ้
โอ้ เหมือนเดิมครับปีนี้ มีเกงด้วยของพ่อด้วยนะ
อลิซดอนมาก
อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราขอบคุณ
ไหนมีมีของที่ชินอยากได้ไหม
ขอบคุณซานตาคลอสเร็วเนาะขอบคุณเร็ว
นี่เป็นตะกอ
พูดสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับที่นี่ขอบคุณซานตาคลอสสวัสดีค่ะด้วย
ว้าว
สวัสดีค่ะโอ้โห
มีกางเกงเด็กด้วยอ่ะ
มีป้ามา
นะครับวันคริสต์มาสของเด็กๆครับ
มีกางเกงนอนด้วย กางเกงสีชน ก็น่าใช่เนาะ
โอ้ได้กี่ชิ้นแบกเข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว
ไหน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 พี่แม่ขอลองหน่อยมันต้องเป็นกว่า
เออมัน มันมีสองแบบแล้วก็เล่นด้วยกัน โอ้โหลองเลยไหม
อยากลองอ่ะแม่หนูอยากลองลูกเป็ดอ่ะหนูอยากได้ลูกเป็ด
บูทบูทเกมมานี่เลยบูท
ไอ้ขอลองหน่อย อาจารย์บัวมันก็ได้